สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆนะคะ วันนี้นะคะพี่ปิ๋มก็จะพามาเปลี่ยนกระถางยิมโนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องก็เต็ม ใหญ่เต็มกระถางแล้วนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนกระถางก็คือ เห็นไหมคะว่าเนื้อที่บริเวณรอบๆต้นน้องนะคะ ก็เริ่มคือแคบลงนะคะ พื้นที่ในการที่ว่า อากาศนะคะจะระบายนะคะ สู่ลงดินนะคะ ก็จะน้อยลงนะคะ ก็จะทำให้เกิดการ ชื้นนะคะ ชื้นง่าย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ฝนตกบ่อยด้วยนะคะ ก็ถ้าน้องเต็มกระถางแล้วนะคะ ก็แนะนำให้เปลี่ยนกระถางนะคะ ก็จะเป็นกระถางที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นทรงกลมหรือทรงปากแตรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ปากแตรก็จะมีพื้นที่ รอบคอต้นนะคะมาก แต่ว่า ช่วงที่เว้าลงมาอย่างนี้นะคะ ก็จะแคบลงนะคะ ก็จะทำให้ คล้ายๆว่าอากาศหมุนเวียนได้ดีนะคะ ความสะดวกนะคะว่า เพื่อนๆมีกระถางทรงไหนนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าไม่ให้ใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าใหญ่มากก็จะเก็บความชื้นนะคะ แต่ถ้า ใหญ่มากๆเนี่ย เราก็มีวิธีแก้โดยการที่เราจะรองก้นกระถางให้สูงหน่อยนะคะ อาจจะเป็นดินภูเขาไฟหรือกากมะพร้าวสับแบบนี้นะคะ พี่ปิ๋มจะลองด้วยกากมะพร้าวสับนะคะ เพราะว่าหินภูเขาไฟหมด เราก็จะลองสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนผสมของดินนะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ปิ๋มก็จะมีแกลบ มีพีทมอสนะคะ แล้วก็แกลบที่เผาแล้วนะคะ เขาเรียกแกลบดำนะคะ ที่เผาแล้ว แล้วก็มี เวอร์มิคูไลท์นะคะ เวอร์มิคูไลท์เป็นแร่ธาตุสารอาหาร แล้วก็ออสโมโคสเม็ดสีเหลืองๆนี่นะคะ ใส่ลงไป สักประมาณ1ช้อนโต๊ะไม่เกินนี้นะคะ ก็แล้วแต่สัดส่วนของดินนะคะ แล้วก็ จะมีทรายนะคะ ทรายแบบนี้นะคะ ทรายแบบนี้ผสมเข้าไปด้วยนะคะ เพราะจะทำให้น้ำนะคะ ไหลเวียนได้ดีนะคะ น้ำลงกระถางเร็วนะคะ ก็ จะไปเป็นตัวเหมือนกับว่าคั่นดินนะคะ กั้นดินให้ น้ำเนี่ย ไหลลงเร็วนะคะ แล้วก็มีแกบมีหินภูเขาไฟด้วยนะคะ ใส่สตาร์เกิลจีกันแมลงทุกครั้งนะคะสำหรับ ดินผสมปลูกของเรานะคะ เราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ กับทรายนะคะ แล้วก็พี่ปิ๋มจะมีหินภูเขาไม่ใช่หิน หินภูเขาไฟนะคะ หินภูเขาไฟ ซึ่งเป็นตัวโรยหน้าดินนะคะโรยคอต้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีเปลี่ยนน้องกระถางนะคะเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนน้องกระถาง <laughs> เปลี่ยนน้องเจ้ายิมโนนี่นะคะ เราก็จะใช้วิธีการดันนะคะ ดันดินนะคะ หาอะไรแหลมๆนะคะ ดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ การเปลี่ยนกระถางเนี่ยเราจะต้องงดน้ำให้น้องประมาณ1อาทิตย์นะคะ หรือว่าจนดินแห้งนะคะ ก็ รากเขาจะได้ไม่ขาดเวลาเราเปลี่ยนนะคะ พี่ปิ๋มจะไม่ตัดรากนะคะ จะใช้วิธีการ ย้ายกระถางเฉยๆนะคะ จะไม่ได้ตัดรากเพราะว่า ตัวต้นเขาไม่ได้มีปัญหาเติบโตช้าอะไรนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เราก็ย้ายแค่ให้เขามาอยู่ในกระถางใหญ่ก็พอ ก็คือไม่จำเป็นต้องตัดรากนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ๋มจะลองกระถางนะคะ ด้วย กากมะพร้าวสับนะคะ ลองให้สักประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ชิ้นไหนใหญ่ไปก็ฉีกได้นะคะ แล้วก็ สักประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็ ใส่หินภูเขาไฟนะคะ ลงไปใน หน้ากากมะพร้าวสับสักหน่อยนะคะให้ แล้วก็เขย่าให้หินภูเขาไฟลงไป ในกระถางนะคะ เพื่อ เหมือนกับว่าเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่าง กากมะพร้าวนะคะ กากมะพร้าวสับกับรากหรือว่า หินภูเขาไฟที่ชอนชัยนะคะ เวลารากลงไปเนี่ย กากมะพร้าวสับเนี่ยเขาจะมีช่องว่างเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาชิ้นใหญ่ คือรากลงไปเนี่ยก็ยังมีกากมะพร้าวไม่ใช่ยังมีหินภูเขาไฟนะคะ คือ จะได้ ชอนชัยลงไปในหินภูเขาไฟ คือรากลงไปเนี่ยก็จะไม่โบนะคะ คือแบบลงไปก็ยังเจอหินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็ เป็นตัวซับดินด้วยนะคะ ซับดินที่เวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย น้ำก็จะชะดินลงไปด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ วาง น้องลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องว่างที่เหลือเราก็เอาดินใส่ ลงไปในช่องว่างระหว่างที่ใส่ก็เคาะๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดินลงไป ในช่องว่างที่ยังมีอยู่นะคะ วางให้เขาอยู่ใน ตรงกลางนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็ใช้หินภูเขาไฟ โรยหน้าเขานะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นดินญี่ปุ่นก็ได้นะคะ แต่พี่ปิ๋มดินญี่ปุ่นหมดก็จะใช้เป็นหินภูเขาไฟนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้อาจจะเคาะเขาสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเคาะแบบนี้ให้ดินลงไปนะคะ โอเค แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วกระถางหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นกระถาง2นิ้วนะคะ พี่ปิ๋มก็จะเพิ่มมาให้เขาอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเราเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็น้องเขาก็จะโตเร็วเหมือนกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเขาก็จะโตเร็วนะคะ เราใช้ปลายแหลม แต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนจนแบบข้ามสเต็ปแบบเยอะมากนะคะ ก็คือไม่ให้อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะ คือไม่ให้ ใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะถ้าใหญ่มากเนี่ย ความชื้นก็จะเยอะมากเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ พี่ปิ่นจะใส่ขนาดนี้เลย แล้วก็เอา หินภูเขาไฟนะคะ เคาะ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  ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดินใส่ ให้ ไม่เลยกระถางมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่ดินที่ช่องว่างเหมือนเดิมนะคะ อาจจะใช้อะไรปลายแหลมจิ้มๆให้ดินลงไปด้วยก็ได้นะคะเพื่อช่วยให้ เวลาที่เรารดน้ำนะคะดินเขาก็จะไม่ไหลออกไปหมดนะคะถ้าเกิดมันมีช่องว่างเยอะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอดินไหลออกไปหมดอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเหมือนกับว่า ต้นเขาก็จะจมลงจมลงอย่างนี้นะคะ จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ ช่วยก็ได้นะคะหรือจะใช้วิธีเคาะก็ได้นะคะ ก็เอาหินภูเขาไฟโรย เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะชมแล้วนะคะก็คือเหมือนกับว่านำไปปรับเปลี่ยนในวิธีเลี้ยงของตัวเองนะคะคือที่พี่ปิ๋มผสมดินโป่งมากเนี่ยเพราะว่าพี่ปิ๋มเนี่ย คือรดน้ำเขาก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ2 ครั้งนะคะก็ถือว่า 2-3 ครั้งนะคะ แล้วแต่ดินแห้งไม่แห้งคือเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเวลาก็รดน้ำนะคะ ก็เลยต้องการที่จะให้เขาเนี่ย ดินเนี่ยแห้งเร็วนะคะก็เลยผสม ให้ดินโปร่งนะคะดินโปร่งนะคะก็จะไม่เก็บความชื้นนะคะโอกาสที่น้องจะเน่าก็จะไม่ค่อยมีนะคะก็คือให้เขาโปร่งไว้ก่อนดีกว่านะคะ ดีกว่า แน่นแล้วก็ถ้าเกิดน้องเขามีความชื้นมากก็โอกาสที่จะเน่าเนี่ยมันก็สูงนะคะ นี่นะคะ เหมือนจะเอียงๆหน่อย กดลงไปนะคะ ถ้าเขาไม่แน่นก็กดลงไปแล้วเดี๋ยว เราค่อยใส่ หินโรยหน้าเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีเลี้ยงแคคตัสนะคะของแต่ละคนก็อาจจะ แตกต่างกันไปนะคะเราก็สามารถชมนะคะที่พี่ปิ่มพูดแล้วก็คือบางอย่างนะคะเอามาปรับเปลี่ยนใช้ใน การเลี้ยงของตัวเองนะคะอาจจะไม่ใช่ วิธีที่พี่ปิ่มพูดทั้งหมดนะคะแต่ก็ต้องให้เหมือนกับว่าเอามา adapt ปรับเปลี่ยนกับการเลี้ยงของตัวเองนะคะบางคนอาจจะไม่มีเวลามากบางคนอาจจะมีเวลามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาปรับเปลี่ยนใช้กันได้นะคะไม่มีวิธีไหนที่ถูกต้องทั้งหมดนะคะแต่มันจะมีวิธีที่เข้ากับเราได้มากที่สุดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมนะคะจนจบนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกความคิดเห็นก็ถ้ามีความคิดเห็นอะไรนะคะ นอกเหนือจากที่พี่ปิ่มไม่ได้บอกไปนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะในคอมเมนต์นะคะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ชมจบแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปิ่มไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายกระถางเลยที่จะต้องเปลี่ยนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ